ต้นปุ่นเอาไปหรอบ่
ยังตัวนี้แล้วก่อนแล้วตัวนี้ก่อน
ไปเถอะนอนไปเถอะ
สรวจสรวจที่เราเจ้า
มาขโมยทุกคนลูกหลาน ใจเย็นๆใจเย็น
ลงไปละ ล่างลงกับบ่เว้ย จังซั่นก็ได้คือกันล่ะ คนฝ่าแห้ง เอาหาใหม่มาเลย เอองั้นได้ พอซ้ำนั่น
ไปทางไหนเนี่ย
ไปแล้ว
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังอิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเล เกสีเสปตวิโปภะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเตเตปทากินาปทากินานิกาตว นลพันตเท ป ทากิเน ชยันตัวโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจัยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปะลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาปะพุทธานังอาคาปัตโตปโมตันติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมาโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังมโนกรรมัง
ไฟบังไฟ โอ้ยบ่ได้ถ่ายบังไฟบ่ทัน
พูดสิหูแม่เห็น
เอาเลย แม่ครัวครับแม่ครัวยกสำรับมาด้วยครับ แต่ผ้าพลาสติกมาพร้อม
เห็นว่าแถวท่านทำไม
ซอยกันยกครับ
นั่นเด้นั่นเด้ขึ้นนี่อยู่
ถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระสงฆ์ในช่วงเช้า นะครับ
ยังว่าท่านลงหนีมาดิแม่
นี่นะครับเป็นยกไปเพื่อ บูชา บูชาพระรัตนตรัย นะครับ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่แหละนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับที่เห็นทุกงานเนาะบ่อยากให้มีคืองานบ้านอื่นเพิ่น เพราะจะยกขึ้นบ่ทันได้วิทย์นะครับ ก็มีเอาลูกสาวจังซี่ เอาหยังสติกจังซี่ลูกหลานนะครับไปยิงนะครับมันก็บ่สมควรเนาะเอาง่ายๆก่อนขอให้ ได้บูชาก่อนจักวางจักข้าวจักขึ้นก็ยังดีนะครับบ่แม่นยกขึ้นปั๊บ เอาไปหุ่มกันเอานะครับต้นนี้คือ เห็นบ้านอื่นเพิ่นเฮ็ดนะครับก็ต้องเข้าใจว่าเพิ่นเป็นการบูชานะครับขอให้บูชาจริงๆนะครับสำหรับในช่วงนั้นมีหยังตั้งใจทำแล้วขอบูชาแล้วก็ขอให้บูชาจริงๆนะครับเนาะอย่านะครับเชิญท่านนาพระสงฆ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากถวาย ยกทรงแล้วเราจะถวาย ภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วก็บังสุกุลในช่วงเช้า รับพร บูชาเป็นลำดับต่อไปในเช้านี้นะครับ
เนาะ ฟังกับตั้งอกตั้งใจนะครับ พนมมือขึ้น ตั้งนะโมพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตภะคะวะโต อะระหะโต
วาง สาลีนาง โภชนานัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ตั้งอกตั้งใจนะครับถวายสลากภัตตาหารในส่วนเก่าแด่พระภิกษุสงฆ์ ตั้งอกตั้งใจนะครับ อิมานิ มะยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต อานิ มัตตกะภัตตานิ ตัณหากังเจวะ มา ยาตกานัง เปตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มัตตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวาร เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อีกส่วนหนึ่งนั้น ขอจงสำเร็จผล แก่คุณบุญทัน สอนชัย ผู้ล่วงลับไปแล้ว สิ้นกาลนานเทิน สาธุ
จะเอาถ้วยเขาว่างทั้งซ้อนนั่นเลยจะเอาถ้วยเขาว่างทั้งซ้อน
ถวายคุณยา
แล้วก็ยกผ้านี่ขึ้นให้พ้นพื้นประเคนเพิ่น ยกขึ้นแล้วก็ประเคน ยกให้มันพ้นพื้น ยกให้พ้นพื้นล้านยกผ้านี่ขึ้น
บริการเครื่องนิรนาถนะครับตัวละนาถนี่นะครับเจ้าบริการเครื่องครับ มีระนาดก็คือบุญนี่แหละนะนี่ที่พิมพ์โตประเภท ตามปกติถ้าบุญกฐินเป็นใจมีระนาดในช่วงถวายในช่วงเช้าถวายพระตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ในครัวพอครัวเอาเด้อครับเด้อ อันดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานเทศบาลตำบลโดดประธานครับผม
เล่นหยังก่อน อย่าลืม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะพุทธัสสะ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เทวาทวายานะมัตตายานะมันตนายานะวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสะกายสติติยายาปนายาวิสุภรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
สังมังคลายาจามะ
เลี้ยงบ่กิน มาบ่ได้เบิ่งบ่ว่าใครคนนึง มันมาที่อยู่ไปที่หูพูนอยู่
อันนี้ ยังดอกกินน้ำแดง มันทองกินน้ำแดงไหน
บ่หลายนะ เขาข่อยก็เก็บได้หลายอีก อันนี้ข่อยเก็บคู่นึงเก็บควรไปขายข่อย20 บาทข่อยเก็บมาข่อยไปขาย40 บาท
เขาบอก เขาบอกแล้วทางเขา เขาไปเห็นเขาคือบอกปั๊บเลย แล้วรถท่าน
อัตถิ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข อัตถิ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา อัตถิ อนิจจา วะตะ อุปปัชชิตวา นิรูปัสสโม สุโข
ไว้ต่อไป
จับลุงก็ได้
คะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะ อภิวาทนาสีลิสสะเนจังวุฒาปจายโนจั
ฮัลโหลฮัลโหล เสร็จพิธีทางสงฆ์แล้วก็เรื่อง บรรดา คุณพ่อคุณแม่ของเฮารับประทานอาหารกับ จัดโตเด้อ พระเขาว่างลง คุณพ่อคุณแม่เฮาไปรับประทานอาหาร
เดี๋ยวนั่งหันเดี๋ยวไปยกมาพัน
หลังจากทำพิธีทางศาสนาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เรียกอาหาร บรรดาพ่อแม่พี่น้องของเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ เราก็บรรดาพ่อแม่พี่น้องประสงค์ที่จะ ร่วมอนุโมทนาในต้นดอกไม้เงิน ซึ่งท่านประธาน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เป็นได้ประชาสัมพันธ์ทางด้านฝ่ายต้นของไม้เงิน ว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติญาติผู้มีเกียรติทุกท่านเดินทางมาจากทางต่อทางไกลและไกลก็ดีนะครับประสงค์ที่จะ ร่วมอนุโมทนาทางด้านต้นของไม้เงินก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับทางด้านพ่อครัวแม่ครัวเฮา